สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ สาม เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี วี ไอ พี นะครับสองแนวทาง ครับก่อนที่จะไปรับแนวทางนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับที่สนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณา ผมก็ต้องขอขอบคุณ และก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ก็จากศูนย์ถึงเก้านะครับก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาตามกันต่อสำหรับลาวสามัคคี ครับแนวทางลาวสามัคคี อันนี้ชุดวินนะครับ ชุดวินผมให้ที่ สี่ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สำหรับลาวสามัคคีนะครับสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์สุดเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ห้ากับสี่นะครับ ครับห้ากับสี่ ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข เลขสี่นะครับ เน้นที่เลขสี่ ก็จับให้ ผมก็ไม่อยากจะจับให้เยอะเนาะจับในชุดวินจับทั้งหมดก็ได้หกชุดนะครับ บวกตัวประกบด้วยก็เป็นเก้าชุดนะครับ ก็จับไปเห็นเนาะนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้ามาใหม่นะครับก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็ กด C A เลขห้าก่อนนะครับ จับที่ห้าก่อนนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าศูนย์ ครับเลขเด่นห้านะครับส่วนเด่นสี่ ก็ได้สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่ศูนย์ ส่วนตัวประกบนะครับตัวประกบก็ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์ นะครับ ก็ไม่รวมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับถ้าจับรวมเลขเด่นมาด้วยกันแล้วก็จะได้ทั้งหมดสิบชุดนะครับ เรามาดูตัวที่ผมจะเน้นให้ นะครับเน้นในที่เลขสี่นะครับจุดติดสี่ก็ตามนี้เลย จุดติดสี่ นะครับ แต่ว่าสี่แปดมันเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้นะสี่แปดมันจะมาอีกหรือเปล่านะครับ สี่แปด ส่วนสามตัวผมจับในชุดวินนะครับ จับในชุดวินเลยนะครับ ก็ จะจับให้แค่สามชุดนะครับ ไม่เอาเลขเด่นมาด้วยกันนะครับสี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ตัวสุดท้าย ก็ถ้าเป็นเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเป็นตัวกันเนาะโอกาสมันมาด้วยกันมันก็น้อยนะครับสำหรับเลขเด่น ก็จะจับให้แค่ชุดเดียวนะครับสำหรับเลขเด่น ก็จะเป็น ห้า สี่ ศูนย์ กับห้า สี่ ศูนย์ กับสามตัวนะครับแนวทางเลขสามตัว นะครับ ท่านเล่นเลขสี่นะครับตัวที่ผมเน้นท่านก็จับชุดที่เลขสี่นะสี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ถ้าท่านชอบเลขห้าท่านก็จับห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์มันจะได้หกชุดนะครับไม่รวมตัวประกบนะครับแต่ถ้าท่านเล่นตัวประกบด้วยนะครับมันก็ มีทั้งหมดเก้าชุดนะครับบวกเลขเด่นมาด้วยกันเป็นสิบชุดนะครับมันจะเยอะ ฉะนั้นก็ขอให้ท่านเน้นเล่นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หรือจะวิ่งโลดก็ได้นะครับ ส่วนสามตัว สามตัวผมชอบชุดนี้นะครับ สามตัวชอบที่สี่เจ็ดศูนย์ กลับไปกันต่อที่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ นะครับสามัคคี วี ไอ พี เรามาดูชุดวินนะครับชุดวินผมจับให้ที่ สี่สาม หก ศูนย์หนึ่ง สำหรับชุดวินนะครับ เรามาดูเลขเด่น วันนี้เลขเด่นผมให้ที่ มันได้ชนกันนะครับ ชนที่เลขสี่ เลขสี่กับสามนะครับผมเน้นในที่เลขสี่ นะครับ ก็ จับเหมือนกันนะครับก็จะเป็น สี่หก สี่ศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่ง ส่วนเลขสามนะครับก็เหมือนกันนะครับสามหก สามศูนย์ สามหนึ่ง ต่อไปตัวประกบนะครับตัวประกบก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่เลขสี่ ชุดติดสี่ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ สามตัว สี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง มาดู สามตัวนะครับสามตัวก็ ก็จับให้สามชุดเหมือนกัน สี่สามหก ศูนย์ สี่หก แล้วก็ หก ศูนย์หนึ่ง สำหรับสามตัวนะครับ อันหนึ่งชอบ ชอบชุดนี้เหมือนกันนะครับศูนย์สี่หก สำหรับแนวทางนะครับก็วงกลมให้เลยนะครับตัวที่ผมเน้นให้เนาะสามตัว ก็น่าเล่น กับส่วนตัวที่ผมเน้นก็มีอยู่สามชุดนะครับตัวที่ผมใส่กรอบสีแดงนะครับก็มีสามชุด นี่คือจับให้ชุดเต็มให้เห็น นะครับจับชุดเต็มให้เห็น ก็ไม่รวมตัวประกบด้วยนะครับมันก็จะได้ทั้งหมดสิบชุด นะครับ แต่ถ้าว่าเราจับเอาแค่เฉพาะเลขเด่นนะครับเลขเด่นมันก็จะได้แค่หกชุดนะครับสี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามหก สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับส่วนตัวประกบก็อยู่ข้างล่าง นะครับ ถ้าท่านจะเล่นแค่หกชุดนะครับเลขเด่นหกชุดก็ได้แค่ไอ้สี่กับสามก็ได้ หกชุดนี้นะครับส่วนชุดนี้ห้ากับสี่ก็จะได้หกชุดนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สามเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูก ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ